เทใส่ลงไปหมดแล้วเราก็ปิดฝาทันทีเลยนะคะ แล้วก็นำมาแช่ไว้ในน้ำอุณหภูมิปกติ เพื่อให้เขาหายร้อนเร็วยิ่งขึ้น สำหรับการเก็บรักษาแยมนี่ก็ให้เก็บในตู้เย็นนะคะ อยู่ได้เป็นเดือนเลยค่ะ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะมาสอนทำแยมสับปะรด เอาไว้ทานคู่กับขนมปัง หรือว่าใครจะนำไปทำเป็นไส้ขนมต่างๆ ก็ได้นะคะ ไปดูส่วนประกอบกันค่ะ เนื้อสับปะรด 500 กรัม น้ำตาลทราย 180 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา ผงเจลาติน 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำเปล่าเพื่อละลายผงเจลาติน 100 กรัม เริ่มทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกวิจะเริ่มจากการละลายผงเจลาตินนะคะ ให้เราเตรียมน้ำเปล่ามาค่ะ แล้วก็เทผงเจลาตินลงไป ใช้ช้อนคนนะคะ พอผงเจลาตินเข้ากับน้ำแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา 10 นาทีค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มปั่นสับปะรด สำหรับสับปะรดจะใช้พันธุ์อะไรก็ได้ ก่อนเราจะปั่นก็ช่วยย่อยเขาซะหน่อยนะคะ โดยการหั่นลงไปเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ หั่นเสร็จแล้วเราก็ปิดฝา ปั่นให้ละเอียดค่ะ พอเราปั่นละเอียดได้ลักษณะนี้แล้ว วิก็จะนำไปเทลงบนกระทะนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายเลยค่ะ ต่อด้วยเกลือป่น แล้วก็ให้เราจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลาง เราคนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าน้ำตาลทรายจะละลาย ตอนนี้น้ำตาลทรายก็ละลายดีหมดแล้วนะคะ ให้เราพักมือมั่งก็ได้ค่ะ เปลี่ยนเป็นคนบ้างพักบ้าง ปล่อยให้เขาเดือดบ้างค่ะ ผ่านไปได้ 8 นาทีแล้วนะคะ อันนี้วินับเวลาตั้งแต่ตอนจุดไฟเลยนะคะ ผ่านไปได้ 8 นาที ก็ให้เราใส่เจลาตินที่เราละลายน้ำไว้ค่ะ นี่ค่ะ มีลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ เจลาตินที่เราละลายน้ำไว้ ขูดใส่ลงไปให้หมด แล้วก็คนต่ออีก 2 นาทีค่ะ ครบ 2 นาทีแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลย นำไปเทบรรจุใส่ในโหลแก้ว สำหรับโหลแก้วใบนี้ก็มีขนาดบรรจุอยู่ที่ 600 ml นะคะ ก่อนจะนำมาใส่ก็ให้ฆ่าเชื้อโดยการลวกน้ำร้อนค่ะ แล้วก็นำผึ่งลมให้แห้ง เทใส่ลงไปหมดแล้วเราก็ปิดฝาทันทีเลยนะคะ แล้วก็นำมาแช่ไว้ในน้ำอุณหภูมิปกติ เพื่อให้เขาหายร้อนเร็วยิ่งขึ้น พอแยมของเราหายร้อนแล้วเนี่ย เราก็นำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ เพื่อให้เจลาตินเซ็ตตัวค่ะ ผ่านไป 3 ชั่วโมงนำออกจากตู้เย็นได้เลยนะคะ เจลาตินเซ็ตตัวเป็นแยมสับปะรดแล้ว พร้อมรับประทานได้เลยค่ะ วันนี้วิก็จะนำมาทาลงบนขนมปังแผ่นลูกเกดฟาร์มเฮาส์หอมลูกเกดหวาน และเนื้อนุ่มละมุน แผ่นแป้งขนมปังเนี่ยหอมนุ่มกินเข้ากันสุดๆเลยนะคะกับแยมสับปะรดค่ะ ขนมปังลูกเกดฟาร์มเฮาส์อร่อยจริงๆค่ะ สามารถหาซื้อได้ทุกช่องทางทั่วประเทศค่ะ หรือว่าใครจะสั่งเดลิเวอรี่ก็ได้นะคะ เดี๋ยววิวางลิงก์ไว้ให้ เราก็ตักแยมทาลงไปบนหน้าขนมปังเลยนะคะ เกลี่ยให้ทั่วๆวางไว้บนจานพร้อมเสิร์ฟค่ะสำหรับใครที่ชอบแบบปิ้งนะคะ ก็สามารถนำไปปิ้งได้ค่ะ เพื่อเพิ่มความกรอบอร่อยยิ่งขึ้น พอได้ที่แล้วก็นำมาทาแยมนะคะ สำหรับการเก็บรักษาแยมนี้ก็ให้เก็บในตู้เย็นนะคะ อยู่ได้เป็นเดือนเลยค่ะ มาค่ะ ลองชิมกันดู วิจะชิมอันที่ปิ้งนี่แหละค่ะ กรอบดีค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยทั้งขนมปังทั้งแยมเลยค่ะ พอเคี้ยวเจอเนื้อลูกเกดในขนมปังเนี่ยก็อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ เปรี้ยวหวานค่ะ แล้วก็หอมดี ทางบ้านลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีค่ะ